วัดเชียงมั่น เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ และถือเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกในเขตกำแพงเมือง มีมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 1839 โดยพญามังราย ได้ทรงยกพระตำหนักเชียงมั่น ถวายเป็นพระอาราม โดยใช้ชื่อว่า วัดเชียงมั่น หลังจากที่พญามังรายได้สร้างเมืองเชียงใหม่ ร่วมกับพญางำเมือง และพญาร่วง ภายในวัดมีเจดีย์ช้างล้อม เป็นศิลปะล้านนา สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 1840 โดยได้ถอดแบบมาจากเจดีย์ช้างล้อม วัดช้างล้อมสุโขทัย พระเสตังคมณี หรือพระแก้วขาวประดิษฐานภายในวิหารเล็ก และพระประธานประดิษฐานในวิหารหลวง
สาธุ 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 ขอรับ